สวัสดีค่ะเพื่อนๆแวะมาทักทายวันนี้นามียาคุม yasmin จะมารีวิวนะคะเพื่อนๆเป็น 21 เม็ดเนาะ ก็จะมารีวิวว่านากินไปแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างเพราะนาเป็นคนกิน ยาคุมแบรนด์นี้ แบบกินนานมากค่ะเพื่อนตอนแรกก็หยุดกินไปแล้วตอนนี้ก็มากินอีกนะคะเพื่อนแล้วจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงบ้างค่ะกินไปแล้วมันก็ไม่บวมน้ำนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทำให้ไม่เกิดสิวนะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่อ้วนค่ะเพื่อนนาตัวเล็กมากเนี่ยนะใช้กางเกง ใส่กางเกง32อยู่เลยค่ะเพื่อนตัวเล็กมากเสื้อก็ไซส์ S ค่ะเพื่อน ไม่ทำให้อ้วนก็น้ำหนักไม่ขึ้นเนาะ นาก็ชอบกินมากเพราะว่า ผิวพรรณก็ดีด้วยเนาะ นั่นแหละไม่บวมไม่อะไรเลยแล้วก็กินไปแล้วค่ะเพื่อนๆหน้าอกอะที่เรามีลูกใช่ไหม มันจะหย่อนคล้อยอะไร เหี่ยวๆนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนแล้วมันทำให้แบบกินแล้วแบบรู้สึกอกมันตึงๆขึ้นแบบ ฟูขึ้นเหมือนว่า หน้าอกเรายังไม่เคยมีลูกเลยค่ะเพื่อนมันฟูๆขึ้นอะแล้วบางทีจับไปก็แข็งๆขึ้นแบบว่าดูไม่เหลวเกินไปอะไรเงี้ยเพื่อนเนาะ ที่เท่าที่นาสังเกตได้แล้วรู้สึกตึงๆเนาะ ตึงๆหน้าอกเหมือนหน้าอกแบบ ไม่เคยมีลูกเลยค่ะเพื่อนนั่นแหละเหมือนตอนไม่เคยมีเหมือนตอนยังไม่มีลูกค่ะเพื่อนเนาะ ก็นั่นแหละ แต่นาเป็นคนหน้าอกไม่ได้ใหญ่นะคะเพื่อน หน้าอกก็เล็กนะคะเพื่อนแต่รู้สึกว่ามันตึงมันกระชับขึ้นนะมันเหมือนฟูเนี้ย ไม่เหี่ยวเพราะว่าคนที่มีลูกแล้วอันนี้มันจะเป็นแผงแบบนี้นะคะเพื่อนมันจะมีวันบอกด้วยอันนี้นะซื้อมาจากเมืองไทยนะคะเพื่อน นี่ ก็บางทีก็จะสับสนหน่อยนะคะเพื่อนแต่ว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ดีแล้วก็มันผลิตมาจากประเทศเยอรมันนะคะเพื่อนเท่าที่นาอ่านข้อมูลมาเนาะ คือแบบว่ามันเป็นแบรนด์แพงหน่อยค่ะเพื่อนนะประมาณ400บาทนะคะเพื่อนกินได้แค่1เดือนเนาะที่เมืองนอกก็มีขายนะนาที่สวีเดนนะก็ซื้อของ yasmin นี่แหละค่ะมันเป็นแบบ28เม็ดอะไรนี่แหละเนาะ มันมีอันนี้น่าจะรุ่นเก่าหรือเปล่าเนาะรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่านั่นแหละคือกินไปแล้วแบบรู้สึกชอบแบรนด์อื่นก็มีค่ะเพื่อนถูกกว่านี้แล้วก็ แต่รู้สึกว่า yasmin กินมานานแล้วกินมาแบรนด์นี้มาหลายปี 4-5-6 ปีอะไรอย่างเงี้ยกินมานานมากบางทีก็หยุดกินแล้วก็กินอีกอะไรเงี้ยค่ะเพื่อน ซึ่งมันมีแบรนด์อื่นที่ถูกที่ว่าถ้าสำหรับใครแพงไปก็มีแต่สำหรับนานะว่าจะชอบแบรนด์นี้ ตั้งแต่กลับมากินรู้สึกว่าหน้าอกมันฟูๆตึงๆขึ้นอะไรเงี้ย ดูเหมือน มี หน้าอกยังเหมือนเดิมตอนที่ยังไม่มีลูกค่ะเพื่อน รู้สึกว่าหน้าอกมันฟูขึ้นเนาะเพราะมีลูกเวลาให้นมลูกอะไร อะไรเงี้ยผ่านมา 2-3 ปีนมจะหน้าอกจะเหี่ยวอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ทำให้หน้าอกกระชับขึ้นอะไรขึ้น มันสงสัยเราคิดเองหรือเปล่าแต่มันก็ใช่นะคะเพื่อนสังเกตดูเนาะ นั่นแหละใครอยากซื้อไปกินนี่ yasmin ค่ะก็มารีวิวให้ดูให้มาบอกต่อไงว่าแบรนด์นี้นะชอบมาก400กว่าบาทนะคะเพื่อนถ้าใครอยากไปซื้อเนาะ ไปแล้วค่ะเพื่อนบ๊ายบาย